จากกรณีที่มีข่าวเรื่องหมอดูขโมยดวงที่เป็นประเด็นอยู่ตอนนี้ ถ้าหากว่าใครกลัวจะโดนเอาดวงไปทำคุณไสยหรือกระทำย่ำยีต่างๆนานา วันนี้เราจะมาเปิดเผยวิชาที่คนโบราณสามารถทำด้วยตนเองได้ วิชานี้มีมาแต่สมัยโบราณ อยู่ในตำราพิชัยสงคราม ใช้สวดบูชาดวงชะตา สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาด้วยตนเอง โดยไม่ต้องพึ่งหมอดูครับ ทุกคนคงเคยเห็นแผ่นทองที่มีวงกลมตรงกลาง ยันนี้เรียกว่ายันโภคทรัพย์ ให้เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดตัวเอง และใส่ลัคนาดวงกำเนิดในวงตรงกลาง ซึ่งจะสามารถคำนวณได้ด้วยตนเอง สมัยนี้มีเทคโนโลยีทันสมัย ไม่ต้องมานั่งคำนวณให้เสียเวลายุ่งยาก เพียงแค่กดเข้าไปในเว็บพยากรณ์ ดอท คอม เมื่อเข้าสู่หน้าเว็บแล้วจะขึ้นให้คุณกรอกข้อมูลให้ใส่รายละเอียดให้ครบ แล้วกดคำทำนายจะขึ้นรูปดวงด้านขวามือ ให้เอาหมายเลขในยันนั้นไปใส่ในวงกลมกลางยันโภคทรัพย์ แล้วเอาไปใส่กรอบ หรือจะวางใส่พานวางไว้หน้าพระพุทธรูปก็ได้ หากอยากให้ชีวิตรุ่งโรจน์รุ่งเรือง ให้เอาแผ่นดวงใส่แช่ในน้ำมันตะเกียง จุดถวายพระเวลาสวดมนต์ จะทำให้ชีวิตรุ่งโรจน์ ดวงไม่ตก เป็นวิธีเสริมดวงด้วยตนเอง โดยไม่ต้องพึ่งพาใคร วิธีการสวดเสริมดวง คาถาหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ คาถาบูชาเทพยดาใช้เพื่อเสริมดวงชะตา โดยผูกดวงชะตาของท่าน พร้อมเขียนชื่อนามสกุล ไว้ใต้ฐานพระ หรือวางไว้หน้าพาน หรือใส่ในน้ำมันตะเกียง วางไว้หน้าพระพุทธรูป แล้วว่าพระคาถานี้ เพื่อจะได้เกิดลาภสักการะ และความเป็นมงคลกับตัวท่านเอง การสวดต้องสวดตามกำลังวัน กำลังวันเป็นเลขที่กำหนดไว้ประจำวัน มีที่มาจากการคำนวณสร้างเทวดานพเคราะห์ของพระอิศวร เลขกำลังวันอาทิตย์เท่ากับหก เลขกำลังวันจันทร์เท่ากับสิบห้า เลขกำลังวันอังคารเท่ากับแปด เลขกำลังวันพุธกลางวันเท่ากับสิบเจ็ด เลขกำลังวันพุธกลางคืนหรือพระราหูเท่ากับสิบสอง เลขกำลังวันพฤหัสบดีเท่ากับสิบเก้า เลขกำลังวันศุกร์เท่ากับยี่สิบเอ็ด กำลังวันเสาร์เท่ากับสิบ รวมได้ร้อยแปด แต่ปัจจุบันเห็นมีบอกว่ากำลังวันวันจันทร์เป็นสิบแปด ไม่รู้ว่าเอาตำรามาจากไหน เพราะถ้ารวมกันแล้วจะเกินร้อยแปดเป็นร้อยสิบเอ็ด อาจจะรวมเอาพระเกศที่มีกำลังวันเก้าเข้าไปด้วยไม่แน่ใจ เอาเป็นว่าการสวดยึดตำราเดิมคือสิบห้าเป็นหลัก ส่วนวันพุธ การสวดแยกเป็นสองช่วง คือช่วงเช้าตั้งแต่รุ่งสางคือสิบเจ็ดจบ เย็นหลังสิบแปดนาฬิกาไปแล้ว ให้สวดสิบสองจบ ต้องสวดทั้งเช้าและเย็น คาถาเสริมดวงหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ นะโมเมสัพพเทวานังสัพพะคะระหะจะเทวานังสุริยันจะปมุจจถะสสิภุมโมจะเทวานังพุโทลาภังภวิสติชีโวสุกโลจะมหาลาภังโสโลลาหูเกตจะมหาลาภังสัพพะพยังวินาศสันติสัพพะทุกขังวินาศสันติสัพพะโรขังวินาศสันติลัคนาอหังวันทามิสัพพทาสัพเพเทวามังปาละยันตุสัพพทาเอเตนะมังคะละเตเชนะสัพพะโสถีภวันตุเมนะโมเมสัพพเทวานังสัพพะคะระหะจะเทวานังสุริยันจะปมุจจถะสสิภุมโมจะเทวานังพุโทลาภังภวิสติชีโวสุกโลจะมหาลาภังโสโลลาหูเกตจะมหาลาภังสัพพะพยังวินาศสันติสัพพะทุกขังวินาศสันติสัพพะโรขังวินาศสันติลัคนาอหังวันทามิสัพพทาสัพเพเทวามังปาละยันตุสัพพทาเอเตนะมังคะละเตเชนะสัพพะโสถีภวันตุเมนะโมเมสัพพเทวานังสัพพะคะระหะจะเทวานังสุริยันจะปมุจจถะสสิภุมโมจะเทวานังพุโทลาภังภวิสติชีโวสุกโลจะมหาลาภังโสโลลาหูเกตจะมหาลาภังสัพพะพยังวินาศสันติสัพพะทุกขังวินาศสันติสัพพะโรขังวินาศสันติลัคนาอหังวันทามิสัพพทาสัพเพเทวามังปาละยันตุสัพพทาเอเตนะมังคะละเตเชนะสัพพะโสถีภวันตุเมนะโมเมสัพพเทวานังสัพพะคะระหะจะเทวานังสุริยันจะปมุจจถะสสิภุมโมจะเทวานังพุโทลาภังภวิสติชีโวสุกโลจะมหาลาภังโสโลลาหูเกตจะมหาลาภังสัพพะพยังวินาศสันติสัพพะทุกขังวินาศสันติสัพพะโรขังวินาศสันติลัคนาอหังวันทามิสัพพทาสัพเพเทวามังปาละยันตุสัพพทาเอเตนะมังคะละเตเชนะสัพพะโสถีภวันตุเมนะโมเมสัพพเทวานังสัพพะคะระหะจะเทวานังสุริยันจะปมุจจถะสสิภุมโมจะเทวานังพุโทลาภังภวิสติชีโวสุกโลจะมหาลาภังโสโลลาหูเกตจะมหาลาภังสัพพะพยังวินาศสันติสัพพะทุกขังวินาศสันติสัพพะโรขังวินาศสันติลัคนาอหังวันทามิสัพพทาสัพเพเทวามังปาละยันตุสัพพทาเอเตนะมังคะละเตเชนะสัพพะโสถีภวันตุเม นะโมเมสัพพเทวานังสัพพะคะระหะจะเทวานังสุริยันจะปมุจจถะสสิภุมโมจะเทวานังพุโทลาภังภวิสติชีโวสุกโลจะมหาลาภังโสโลลาหูเกตจะมหาลาภังสัพพะพยังวินาศสันติสัพพะทุกขังวินาศสันติสัพพะโรคังวินาศสันติลัคนาอหังวันทามิสัพพทาสัพเพเทวามังปาละยันตุสัพพทาเอเตนะมังคละเตเชนะสัพพะโสถีภวันตุเมนะโมเมสัพพเทวานังสัพพะคะระหะจะเทวานังสุริยันจะปมุจจถะสสิภุมโมจะเทวานังพุโทลาภังภวิสติชีโวสุกโลจะมหาลาภังโสโลลาหูเกตจะมหาลาภังสัพพะพยังวินาศสันติสัพพะทุกขังวินาศสันติสัพพะโรคังวินาศสันติลัคนาอหังวันทามิสัพพทาสัพเพเทวามังปาละยันตุสัพพทาเอเตนะมังคละเตเชนะสัพพะโสถีภวันตุเมนะโมเมสัพพเทวานังสัพพะคะระหะจะเทวานังสุริยันจะปมุจจถะสสิภุมโมจะเทวานังพุโทลาภังภวิสติชีโวสุกโลจะมหาลาภังโสโลลาหูเกตจะมหาลาภังสัพพะพยังวินาศสันติสัพพะทุกขังวินาศสันติสัพพะโรคังวินาศสันติลัคนาอหังวันทามิสัพพทาสัพเพเทวามังปาละยันตุสัพพทาเอเตนะมังคละเตเชนะสัพพะโสถีภวันตุเมนะโมเมสัพพเทวานังสัพพะคะระหะจะเทวานังสุริยันจะปมุจจถะสสิภุมโมจะเทวานังพุโทลาภังภวิสติชีโวสุกโลจะมหาลาภังโสโลลาหูเกตจะมหาลาภังสัพพะพยังวินาศสันติสัพพะทุกขังวินาศสันติสัพพะโรคังวินาศสันติลัคนาอหังวันทามิสัพพทาสัพเพเทวามังปาละยันตุสัพพทาเอเตนะมังคละเตเชนะสัพพะโสถีภวันตุเม ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง หากท่านชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราและทีมงานด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ